สวัสดีครับพี่น้อง อยู่กับช่องจักกริช เต้ยสะเดิด ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงบ้านพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้มีงานครับ งานรถแห่ จะเดินทางออกไปงานครับจักหน้อยพุ่นละครับ ตอนนี้เพิ่งเดินทางมาฮอดไปพาพี่น้องพาไปเบิ่งบรรยากาศครับ ตอนนี้ทีมงานเฮาอยู่ยังไงแน่ครับ ตามมาครับ โอ้ย เดินทางมาถึงแล้ว อยู่ไสแน่เนาะทีมงานเนาะ รถแห่เราจะออกงาน ตอนนี้ทีมงานกำลังเตรียมอุปกรณ์ครับที่ได้ทำการ แสดงวันที่สามสิบให้พี่น้องได้รับชมกัน วางระบบไฟแล้วครับ ฉากใหม่สวยงามครับ สดใสเจอกันแน่นอน กับศิลปินรับเชิญหลายๆท่านที่สิมานะครับ สวัสดีครับจารย์เปียกครับ เฮ็ดหยังอยู่เนาะครับ
โอ้ยงานเขาอีกแล้ว
เป็นไง
แก่เพลง
เพลงหลายครับ
เออ
ศิลปินรับเชิญเนาะ
ของเงินดอกฟ้ากับพอตามามือนี้ส่งมามือนี้เลย
จักเพลงล่ะ
ดอกฟ้าใครอยู่สามเพลงครับของไม่พิมพ์ผ้าเจ็ดเพลง ลูกแพ้อีก
ดอกฟ้ากะ บ่ปานใดดอก
หลงมันคนสีซ้อหลงมันคนเป่าแค้นแล้วก็
แต่ว่า ของ พิมพาพรศิริเพิ่นเพลงเพิ่นมีเป็นเพลงใหม่หลากหลายอยู่
ครับ เพลงใหม่เพลงเก่าเนี่ยผลกันมากครับ
อ่า ตามตามที่ฟังเบิ่งก็
ครับ
จังไอ้ลูกแพรเฮาก็คุ้นๆหูอยู่เนาะ
แม่นครับ
มันสิบ่ยากปานใด เอาสู้ๆเฮา
ครับผมครับผมมา
ซ้อมมาเมื่อคืน
ส่วนพน้ำหมูเว้นครับ
ซ้อมคือเก่าติช่วงเดียวติแต่ก็ไปแดนเซอร์ย่อง อาจารย์เต้ย อาจารย์เบิร์ดสวัสดีครับ กำลังขมักเขม้น ทำหน้าที่ใครหน้าที่มัน ตอนนี้ก็กำลังเข้าระบบสวัสดีครับท่าน ผมไปมาแล้วหมู่บ้านนี่ เขาก็ให้ข่อยโหลดคือว่านั่นละ โหลดไอ้อิหยังก็โหลดจะว่าน่ะโหลดแอปมันน่ะ
อ่า
พอเลยไปจองได้วันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเมษายนพุ่น
อ่ะ
ไปสิได้เข้าไปเฮ็ด
อ๋อไอ้อันนี้ขนส่งมันบ่
แม่นแม่นขนส่งที่หนึ่งน้ำพองอ่ะเนาะ บ่แม่นขนส่งสอง
แม่นเพราะว่าช่วงช่วงปีใหม่เพิ่นบอกว่ามันหลายมันเต็ม ช่วงสอบแล้วมันคนคนมัน คล้ายๆว่าเขาติดมาตั้งแต่สองปี ปีสองปีแล้วที่ว่าโควิดนะมันก็เลยไล่ๆมาเดือนเดือนเต็มเดือนเต็ม
ไปไปบ่นี่ไปเอาไปบ่นี่
บ่แล้วบ่มีเวลาไปตัว
ไปไปหันแล้วเนาะ
กะติพุ่นละ
<laughs>
ผมขาดยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า มิถุนาบ่ หรือกรกฎาวะ ที่เขาหกเดือนเนี่ยบ่ฮู้
พี่โดนเลย แล้ววันนี้แปลมือได้บ่นี่มือได้ก็ได้ที่ว่าง
เขาให้หกเดือนตอนนี้ กันนี่ละประมาณมีนาเมษาพุ่นแหล้ว
โอเคโอเคโอเค
ผมไปเอาผมผมเอาได้เลยเพราะว่าบ่นั่นอยู่แล้ว
ไปแล้วบ้าน
ว่าได้ไปเอาเพราะว่าเฮา
ก็ไปถ่ายรูปถ่ายหยังเอาเลย
แมนถือใบรับรองแพทย์ไปใบเดียว
แม่นมือว่านนี่มือว่านนี่แหละสั่นหลังว่านคนก็ไล่ที่มันเขาเจ้าไป
ใบรับรองแพทย์
ได้ได้คิวกันแล้วนะเลยไป โซกันเลี้ยงไปกับขี้ครับไปมือว่านบ่ได้จ้อย <laughs>
เอาจะมากัน
เอาออกบ่ายโมงเนาะครับ ออกบ่ายโมงออกบ่ายโมง นัดกัน ที่บ่ายโมง มื้อนี้บ่ไปไกลครับพี่น้องอยู่อำเภอโกสุม พุ่นละสิบุกไปทางขั้วพุ่นละ สงสัยสิบ่มีผู้ใดอยู่ครับ ฮะพาเบิ่งบรรยากาศรอบๆก่อนพี่น้อง ระบบ เวทีไฮดรอลิก มงคลสตูดิโอ หลายปีครับบ่ได้ขึ้น สมัยตะกี้แต่ก่อนกัด สิบปีขึ้นหลังครับ กับบรรยากาศเก่าๆ เวทีใหญ่ครับ ระบบจอ แอล อี ดี ตอนนี้พอพญาอาทิตย์กำลังฟ้อนครับกำลังซ้อมฟ้อน ศิลปะลำเพลินพี่น้องครับ มาเบิ่งพอพญาฟ้อนพี่น้อง ทีมงาน ของเราก็ขมักเขม้นในการทำงานครับ เนี่ย สุดยอดกับศิลปะลำเพลินฟ้อนอ่อนๆแอวหวานๆ พอพญาอาทิตย์ครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันเล็กน้อย ไอ้พ่อยี่เตรียมหน้าไปฟ้อนไหม ฟ้อนเป็นบ้างสิสวัสดีครับฟ้อนเป็นบ้างสิ <laughs> เนี่ยศิลปะ การฟ้อน แต่ละท่ามันจะมีชื่อของมันเนี่ยครับพี่น้อง โอ้ยได้ยินเสียง ไล่แซกลำเพลินแล้ว อยู่ว่าไดไม่ห่าวได้หน่อย สุดยอดเลยนะ
เก่ากันแล้วได้ยินเสียงไล่แล้วเพื่อนมาได้แล้วอยู่มาได้ พระเอกจักริดครับพระเอกเก่าสาวน้อยครับพี่น้อง นี่กับพระเอกสาวน้อยก่อนนี่กันนี่แต่ว่าตะกี้มันเป็นของพญาเลย
สุดยอด นี่แหละครับเพิ่นว่าศิลปะการฟ้อนแบบลำเพลิน ฟังลำเพลินแล้วมันสังเวียนหัวใจ นะครับ นี่ทีมงานก็ หลายๆแผนกครับ จักยังเป็นยังแล้วครับกองเอเล่ ต้องเฝ้ารีบจัดแจงครับจัดใส่เพื่อว่าสิได้ ดำเนินการ ให้มันทันมืออื่นนะครับ วางระบบวางหยัง ออกเดินทางบ่ายโมงครับรถแห่ลำเพลินเต้ยเสด็จ มื้อนี้บ่ไกลครับอำเภอโกสุมพิสัย นะครับ บ่รู้ว่าสิเป็นรูปแบบใดพี่น้องสิเป็นรูปแบบแห่ หรือว่าสิเป็นรูปแบบจอดเล่นคือเก่านะครับก็ยังบ่ทันได้รู้สถานการณ์หน้างาน ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าภาพนะครับเพิ่นสิให้เฮาเล่นแบบใด นะครับพี่น้องอย่าลืมกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อสามสิบครับ วันที่สามสิบ มีนัดกันพี่น้องครับสนุกม่วนซื่นกันอย่างแน่นอน สาวน้อยเพชรแพงเต็มวงพร้อมศิลปินรับเชิญครับพิมพาพรศิริ ดอกฟ้าเพชรภูพาน ลูกแพรวไลพรแล้วก็ศิลปินสาวน้อยนะครับ วงใหญ่ใจใส่เต็มแน่นอน ครับฉากไม่พี่น้องครับ เอาคลิปนี้ไว้สนิทสกอนเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกันไหมนะครับคลิปต่อไปฝากแน่กันแล้วกันครับจักกริช เต้ยสะเดิดลำเพลิน Official พบพ้อกันไหมกับ คลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับคลิปนี้ฝากไว้สนิทสกอนครับสวัสดีครับ